เดี๋ยวจะถ่ายทอดสด
จะเธอจะกี่น้ำเลยเนี่ยถ่ายทอดสด
ยังไม่ได้ถ่ายอันนี้แค่คลิปธรรมดา ไม่ต้องเร่งใจเย็นๆ30 วินาทีผ่านไป อย่าไปโดนนมดิ เดี๋ยวนมมันจะเหี่ยว
รถข้างข้างไงไม่เจ็บ
ฮะ
รถต้องข้าวต้ม
<laughs> เอวหน้าท้องก็เยอะ
ถ้าเจ็บข้างล่างก็เอาข้างบนดีกว่าเจ็บข้างบนก็เอาข้างล่าง
เออใจเย็นๆอย่างนั้นแหละไม่ต้องเร่ง ค่อยๆ1 นาทีผ่านไป ปังแม่มาทำอะไรปัง เหมือนเล่นจะง่ายนะ
มันก็ไม่ยาก
1 นาทีครึ่งผ่านไป ลดว่ะ ถ้าแบบนี้ลดแน่นอน1,000,000%
ไอ้แมวไม่ใช่แมวเล่น <laughs> มาแล้วไอ้เสือกอะ เอามันออกด้วยเวลาวางแล้วมันเจ็บเอามันออกด้วย
มันไม่เข้าไปใกล้หรอก มันรู้2 นาทีผ่านไป แน่นอนว่ะให้ได้3 นาทีให้ได้ ไม่เจ็บนมหรือนะ
เฮ้ยรถถังข้าวต้มนี่ไง
รถมัดข้าวต้มไง หน้าท้องยังไม่ลดไง
รถหมดแหละ เร็วเร็วเร็ว
มาเร็วๆแมว
เร็ว
จะตั้งชมรมฮูลาฮูกแล้ว โควิดนะเราต้องออกกำลังกาย มันใหญ่จัดไง
มันต้องอยู่ที่น้ำหนักเราไง
ถ้ามันไม่ใหญ่มันก็เอาไม่ลงอะที
สามทียัง
เฮ้ย
ให้ไอ้แมวเล่น
เหลืออีกครึ่ง นาที
ให้แมวเล่นนะ
เดี๋ยวที เอาดิแมว
โอ้โหหนูควงไม่เป็นเลย
มาเดี๋ยวก็เป็น
โอ้วันนั้นน่ะเขาเอามาส่งบอกโอ้โหอันเบลเลย
ไอเราก็นึกว่าเอาเล็กๆแค่เนี้ย หล่อนเล่นอันใหญ่เลยมันก็โอ้โห มันจะฆ่ากำลังเลยอะดิ กลัวเข็ดอะดิ
มันต้องดูน้ำหนักเรา
โอเคครับ แน่นอนว่ะคราวนี้ ฝืนไปเรื่อยๆฝืนไปเรื่อยๆ
ได้ลองไอ้นี่ไหมชั่งน้ำหนักหนูยัง
ชั่งแล้ว
ก่อนนะ
70
ก่อน
70เนี่ยสั่งตาม